คุณเคยได้ยินเรื่องแวมไพร์ในอเมริกาไหม ไม่ใช่ตำนานจากยุโรปแต่เป็นเรื่องจริงในชนบทของนิวอิงแลนด์ชาวบ้านเชื่อว่าศพในสุสานลุกขึ้นมาดูดเลือดญาติของตัวเอง กลางศตวรรษที่ 19 ในชนบทของนิวอิงแลนด์สหรัฐอเมริกา ชาวบ้านในหลายพื้นที่เชื่อว่าศพในสุสานอาจลุกขึ้นจากหลุมมาดูดเลือดญาติพี่น้องของตัวเอง ความกลัวนี้ผลักดันให้พวกเขาขุดหลุมศพของผู้ตายเพื่อตรวจสอบและทำพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัวเพื่อหยุดยั้งแวมไพร์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าจากตำนานยุโรปแต่เป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ที่ทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจของคนยุคหนึ่ง ในช่วงเวลานั้นโรคระบาดวัณโรคหรือที่เรียกว่าคันซัมชันแพร่ระบาดไปทั่วนิวอิงแลนด์ ผู้ป่วยจะมีอาการซีดเซียวน้ำหนักลดไอเป็นเลือดและสุขภาพทรุดโทรมอย่างรวดเร็วโรคนี้ดูเหมือนกินผู้คนทีละน้อยสร้างความหวาดกลัวว่าเป็นอำนาจลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ ชาวบ้านเชื่อว่าความเจ็บป่วยนี้อาจเกิดจากผู้ตายที่ยังคงมีชีวิตอยู่ใต้ดินลุกขึ้นมาดูดเลือดหรือพลังชีวิตของสมาชิกครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ หากมีผู้ป่วยในครอบครัวเดียวกันเสียชีวิตติดต่อกันหลายคนความเชื่อเรื่องแวมไพร์จะยิ่งทวีความรุนแรง เมื่อชาวบ้านเชื่อว่ามีแวมไพร์อยู่พวกเขาจะขุดศพผู้ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้าเพื่อตรวจสอบหลักฐานของชีวิตหลังความตาย พวกเขาจะมองหาเลือดสดในร่างกายหากพบว่าศพยังมีเลือดอยู่ในหัวใจหรืออวัยวะสำคัญชาวบ้านจะเชื่อว่านั่นคือแวมไพร์ ร่างกายที่ไม่เน่าเปื่อยการเก็บรักษาร่างกายที่ดูเหมือนไม่ผุพังซึ่งอาจเกิดจากสภาพดินหรืออากาศเย็นในสุสาน มักถูกตีความว่าเป็นสัญญาณของความไม่ตาย หากศพถูกสงสัยว่าเป็นแวมไพร์ชาวบ้านจะเผาอวัยวะสำคัญเช่นหัวใจหรือปอดบางครั้งพวกเขาจะบดขี้เถ้าจากหัวใจแล้วให้สมาชิกครอบครัวที่ยังมีชีวิตดื่ม โดยเชื่อว่านี่จะรักษาโรคร้ายได้ หนึ่งในกรณีที่มีชื่อเสียงที่สุดเกิดขึ้นในรัฐโรดไอแลนด์ในปี 1892 เมอร์ซี่บราวน์สาวน้อยวัย 19 ปีเสียชีวิตจากวัณโรคหลังจากที่สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆตายด้วยโรคนี้ก่อนหน้าเธอ เมื่อพ่อของเมอร์ซี่สิ้นหวังจากการสูญเสียและลูกชายคนสุดท้ายเริ่มแสดงอาการป่วยชาวบ้านแนะนำให้ขุดศพของเมอร์ซี่ขึ้นมา เมื่อเปิดโลงศพพวกเขาพบว่าร่างของเธอยังอยู่ในสภาพที่ดูเหมือนไม่เน่าเปื่อยแม้ว่าเธอจะถูกฝังในฤดูหนาวที่อากาศเย็นจัดและหัวใจของเธอยังมีเลือดอยู่ พวกเขาเผาหัวใจและตับของเธอบดขี้เถ้าเป็นผงและให้พี่ชายของเมอร์ซี่ดื่มเพื่อรักษาเขา ทว่าในที่สุดเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ในยุคที่ความรู้ทางการแพทย์ยังจำกัดและโรคร้ายอย่างวัณโรคไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ความหวาดกลัวเหนือธรรมชาติกลายเป็นคำตอบที่ผู้คนหันไปพึ่งพา ความเชื่อเรื่องแวมไพร์ในนิวอิงแลนด์จึงสะท้อนถึงทั้งความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจและความสิ้นหวังที่จะช่วยเหลือครอบครัว แวมไพร์แห่งนิวอิงแลนด์จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเปราะบางของมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับโรคร้าย ความสูญเสียและความกลัวที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงในยุคที่มืดมนของวิทยาศาสตร์